สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เกมรุกสุดอนาถา ตัดเกรดแข้งแมนยู บุกเสมอพาเลซจืดชืด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บผลการแข่งขันอันน่าผิดหวังอีกแล้ว หลังจากที่ทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์ ซึ่งทำให้ผีแดงเสมอ ศูนย์ศูนย์ เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันในทุกรายการ โดยผลสกอร์นี้มันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในเกมรุกที่ไร้พิษสง แม้ว่าจะมีกองหน้าตัวเก๋าหายเจ็บกลับมา แต่ยังไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก มาดูผลงานนักเตะแต่ละคนของโอเลกุน่าโซชาในเกมนี้กันครับ ดีนเฮเดอร์สัน หก คะแนน พาเลซยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว ซึ่งเป็นการยิงตรงตัวรับง่ายๆ ที่เหลือทั้งเกมแทบไม่ได้ทำอะไร ลูกกลางอากาศออกมาตัดบอลชัวร์มาก อารอนวานบิสซาก้า หก คะแนน จ่ายบอลเรียกสุดสวยถึงคาวานี่ แต่น่าเสียดายที่จบสกอร์ไม่ได้ ประกบเอเซ่และอายิวได้ดีในระดับหนึ่ง เอริกไบยี่ ห้า คะแนน จับบอลยาวจนเสียบอลกลางทางและโดนสวนกลับ บางครั้งให้พื้นที่กับเบนเทเก้เล่นง่ายเกินไป ไม่มีทีเด็ดในการจ่ายบอลขึ้นหน้า แฮร์รี่แม็กควาย หกจุดห้า คะแนน ต้นเกมมีปั่นป่วนกับแนวรุกพาเลซแต่พอตั้งเกมได้ก็ไม่มีปัญหาในการรับมือ ตัดบอลสี่ครั้ง เคลียร์บอลห้าครั้ง และมีการจ่ายบอลขึ้นหน้าเสียง่ายๆอยู่บ้าง ลุคชอ เจ็ด คะแนน ครึ่งแรกเกมรุกบุกมันอยู่ฝั่งเดียว เติมเกมขึ้นมาครอสบอลแต่ละทีมมีลุ้นตลอด สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมสองครั้ง แต่ครึ่งหลังฟอร์ม drop ลงไป เนมายามาติด หก คะแนน จ่ายบอลเสียในแดนตัวเองเกือบทำให้ทีมแย่ มียิงไกลฉลับจนในด่านต้องเซฟ ซึ่งเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดในเกม ทำเกมรุกดูดีกว่าเฟร็ดแต่ยังดีไม่พอ เฟร็ด ห้า คะแนน จุดอ่อนของเขายังเป็นเรื่องการจ่ายบอลขึ้นหน้าเช่นเดิม ทำเสียบอลอยู่หลายครั้ง ช่วยเกมรุกได้น้อยมาก เมสันกรีนวูด สี่ คะแนน พยายามฝืนเลี้ยงจนทำเสียบอลง่ายในหลายจังหวะ มีโอกาสง้างยิงครึ่งละครั้ง แต่ได้แค่เฉียด บรูโน่ เฟร์นันด์ ห้า คะแนน ช่วงกลางครึ่งแรกบทบาทเยอะเลยทีเดียว สร้างโอกาสทั้งหมด สี่ ครั้งมากที่สุดในทีม แต่หลังจากนั้นแทบจะหายไปจากเกม จ่ายบอลเสียง่ายหลายครั้ง มาคาราฟอร์ด สี่ คะแนน เริ่มต้นเกมดูดีและมีส่วนร่วมกับเกมรุกหลายครั้ง โอกาสใกล้เคียงที่สุดของเขาคือการยิงเฉี่ยวเสาในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังฟอร์มย่ำแย่ ทั้งจับบอลพลาด เลี้ยงไม่ผ่าน ทำชิ่งไม่ได้ เอดิสัน คาวานี่ ห้า คะแนน คอยทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมแต่มีส่วนร่วมน้อยไปหน่อย มีโอกาสทองหน้าปากประตูแต่ก็ข้ามคาน ครึ่งหลังแทบไม่มีบทบาทจนโดนเปลี่ยนออก ผู้เล่นสำรองที่ลงสนาม สกอตต์แม็กโทมินี หก คะแนน หลุดเข้าไปในเขตโทษครั้งหนึ่งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เดนเนเจม หก คะแนน ลงมาแล้วเกมรุกดูดีขึ้นกว่าตอนกรีนวูดอยู่ในสนาม ท้ายเกมโมงเฉียวไปติดบล็อกได้ลุ้นประตู ผีแดงเจาะแนวรับของคริสตัลพาเลซไม่เข้า ทำได้แค่บุกไปเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกวันพุธที่ผ่านมา ทำให้เสมอแบบไร้สกอร์มา สาม นัดติดต่อกันทุกรายการ ส่งผลให้แมนยูรั้งรองจ่าฝูงมีเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด คะแนน ตามแมนซิตี้จ่าฝูงถึง สิบสี่ คะแนน โดยวันอาทิตย์นี้จะออกไปทำศึกดาร์บี้แมตช์กับเรือใบสีฟ้าที่เอติฮัดสเตเดียม ออกสตาร์ทครึ่งแรกนาทีที่ สิบสาม ผีแดงเกือบได้ประตูขึ้นนำ หลังบูโน่ เฟร์นันด์แปะคืนหลังให้กับเนมันยามาติช วิ่งมาซัดแหวกบล็อกพุ่งไปเสาไกลกำลังจะเข้าอยู่แล้ว แต่บิเซนเต้กวยต้าซูเปอร์เซฟเหินปัดออกไปได้แหล่งหน้าเหลือเชื่อ นาทีที่ สิบหก เป็นโอกาสได้ลุ้นของแมนยูอย่างต่อเนื่อง บูโน่ เฟร์นันด์ไหลออกซ้ายให้กับลูกชอ ปาดเข้ากลางถึงมาคาราฟอร์ด จับบอลและซัดด้วยขวา บอลพุ่งถากเสาแรกออกไปอย่างน่าเสียดาย ผีแดงยังบุกกดดันอย่างหนักนาทีที่ ยี่สิบสอง คาวานี่พักบอลให้กับเมสันกรีนวูด วิ่งมาอัดบอลไปฉลับเซดูกูยาเต้แข้งเจ้าถิ่นหลุดกรอบบุดบิด อีก ห้า นาทีถัดมาแรดฟอร์ดคอร์สเข้ามาให้คาวานี่ แต่ก็โขกออกไปแบบไม่ได้ลุ้น ท้ายครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบสี่ ผีแดงได้เสียวอีกครั้ง อารอนบาบิสก้า คอร์สเลียดเข้าไป บอลกำลังจะถึงคาวานี่ที่ยืนรออยู่เสาไกลอยู่แล้ว แต่แกรี่เคฮิลยังพุ่งมาสไลด์บอลออกไปได้อย่างบุดหวิด จบครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้คริสตัลพาเลซเสมอกับแมนยูอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบ เจ้าบ้านพาเลซได้โอกาสลุ้นคริสติยงเบนเทเก้ไหลให้กับจอร์แดนอายิวซัดเสาแรกไปเข้ามือดีนแฮนเดอร์สัน นาทีที่ ห้าสิบเก้า ดีเอเกิลมาได้ลุ้นฟรีคิกหน้าบ้านไม่ถึง ยี่สิบห้า หลากลางประตู ลูก้า มิลิโวเยวิช ปั่นไปติดหัวเนมันยามาติด ก่อนมาติดจะโขกสกัดอีกครั้ง แต่ก็ไปเข้าทางแอดดอททาวเซนบอลเล่สวนด้วยซ้ายบอลพุ่งถากเสาไกลออกไปอย่างน่าเสียดาย โอเลกุน่าโซชาต้องแก้เกมบ้าง ครึ่งหลังแทบไม่มีโอกาสได้ลุ้น นาที เจ็ดสิบห้า ส่งสกอตต์แม็กโทมิเนลงมาแทนเฟส ก่อนที่อีกสามนาทีถัดมาจะส่งแดเนียลเจมส์ลงมาเล่นแทนเอดิสันคาวานี่ และแค่นาทีเดียวที่อยู่ในสนามแดเนียลเจมส์เกือบพาทีมลุ้นขึ้นนำหลังลูกชอครอสมาให้เจมส์ขึ้นโขกบอลพุ่งไปเสาไกลแต่ไปติดบล็อกกองหลัง ช่วงที่เหลือไม่สามารถพังประตูกันได้ จบเกมคริสตัลพาเลซเสมอกับแมนยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ แบ่งแต้มกันไป ส่งผลให้พาเลซมีเพิ่มเป็น สามสิบสี่ คะแนนรั้งอันดับ สิบสาม เหมือนเดิม ส่วนผีแดงมีเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด คะแนนรั้งรองจ่าฝูงตามหลังแมนซิตี้ถึง สิบสี่ คะแนนแล้ว โดยวันอาทิตย์นี้แมนยูจะบุกไปทำศึกดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์กับเรือใบสีฟ้าที่เอติฮัดสเตเดียม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มสูงที่จะต้องรับอันเดรส เปเรรากองกลางบราซิลกลับรังหลังจบฤดูกาลนี้เพราะเจ้าตัวไม่สามารถสอดแทรกเข้าสู่ทีมตัวจริงของลาซิโอได้ เปเรร่าย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่กับลาซิโอเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลโดยมีเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ มิดฟิลด์ซัมบ้าลงเล่นเกมซีเรียให้กับลาซิโอไปแล้ว สิบห้า นัดแต่ได้เป็นตัวจริงเพียง สอง นัดเท่านั้น จึงคาดการณ์ว่าลาซิโอไม่น่าจะใช้เงื่อนไขซื้อขาดจากแมนยูหลังจบฤดูกาลเพราะไม่สามารถฝากผลงานน่าประทับใจเอาไว้ได้เลย ทานี้เปเรร่าได้โอกาสลงเล่นให้กับแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วไปถึง สี่สิบ เกมลงตัวจริง ยี่สิบห้า เกมและสำรอง สิบห้า เกมรวมทุกรายการยิงไป สอง ประตู เอซีมิลานเชื่อว่าหากคานซันฮาโนกลูอาจจะได้ทำข้อตกลงกับแมนยูไนเต็ดเพื่อจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย เพลย์เมเกอร์ชาวตุรกียังไม่ได้ต่อสัญญากับรอสโซเนรี่ตามรายงานจากไทรบัลฟุตบอลโดยอ้างว่าสโมสรเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจแข้งรายนี้แล้วเพราะเชื่อว่าการที่เจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดเป็นเพราะได้ทำการเจรจาหาสโมสรไว้รอแล้วนั่นเอง อดีตดาวเตะของเลเวอร์คูเซ่นมีข้อตกลงในการย้ายไปยังโอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้าที่ทีมเฝ้าดูสถานการณ์ของเขามาสักพักใหญ่แล้ว แมริกี้มัสซาร่าผู้อำนวยการด้านกีฬากล่าวไว้เมื่อเร็วๆนี้ว่าสโมสรมีความมั่นใจในตัวสองผู้เล่นคนสำคัญอย่างซันฮาโนกลูและดอนนารุม่า ว่าจะดำเนินการขยายสัญญากับพวกเขาออกไปก่อนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนแต่ทางคริสเตียนฟอกนักข่าวจากบิลเชื่อมีโอกาสมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รายแรกจะไปลงเอยกับแมนยูไนเต็ด โอเลกุน่าโซชาได้ออกมาลดความคาดหวังของแฟนๆเกี่ยวกับการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจของโควิด สิบเก้า แมนยูมีกำหนดจะประกาศผลประกอบการของไตรมาสล่าสุดในวันนี้หลังจากที่ปีที่แล้วพวกเขาขาดทุนไป ยี่สิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ แม้กุนซือชาวนอร์เวย์จะยอมรับว่ามีความตั้งใจที่จะเสริมแกร่งให้กับทีมมากเพียงใดแต่ก็ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ด้วย จะมีการซื้อขายผู้เล่นน้อยลงเรื่อยๆเพราะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ การขาดรายได้ ส่งผลกระทบต่อเราทุกคนเราต้องคำนึงถึงความเป็นจริงและมีความรับผิดชอบในการดำเนินธุรกิจทั้งในและนอกสนาม มีการปรับปรุงสนามซ้อมและสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเราต้องดูภาพรวมทั้งหมดว่าสามารถใช้จ่ายเงินได้ที่ไหนและเมื่อไหร่นี่คือโลกแห่งความจริง แอดิโคอดีตกองหน้าจอมพังประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงของดอร์ทมุนด์น่าจะย้ายไปร่วมทัพแมนซิตี้คู่แข่งร่วมเมืองในศึกพรีเมียร์ลีกมากกว่าตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ แมนยูเป็นหนึ่งในหลายทีมของยุโรปที่ให้ความสนใจเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์และมีข่าวว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจะดึงตัวมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาล แต่อย่างไรก็ตามคิงโคก็เชื่อว่าทีมเก่าของเขายังดีไม่พอที่จะดึงดูดนักเตะให้ย้ายมาร่วมทีมได้และเขาคิดว่าทีมที่มีสิทธิ์ได้ตัวมากกว่าก็คือแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองนั่นเอง การที่จะได้นักเตะอย่างฮาแลนด์มาร่วมทีมคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสนใจ คุณจะโน้มน้าวเขาด้วยความเป็นไปได้ที่จะเป็นแชมป์หรือต้องรอต่อไปอีกหนึ่งปี นักเตะรายนี้มีตัวเลือกอื่นๆที่เป็นไปได้อย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี เรอัลมาดริด หรืออาจจะเป็นบาร์เซโลนา ซึ่งถ้าคุณมีตัวเลือกเป็นทีมเหล่านี้แล้วแมนยูจะไปอยู่ตรงไหน แม้ว่าคุณจะรักแมนยูก็ตามแต่ผมก็ไม่คิดว่าสโมสรอื่นจะอาศัยแค่ชื่อเพียงอย่างเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพยายามดึงนักเตะประเภทนี้มาร่วมทีม มันไม่เหมือนตอนที่ผมเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดเพราะตอนนั้นทุกคนล้วนอยากไปอยู่กับเขา ตอนนี้เราพูดถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนอยากย้ายไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดจริงหรือ ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าทุกคนต้องการแบบนั้นในเวลานี้